ค่ะพี่น้องปองปาย
สำนึกมีไหมทุกคนก็เสียใจเขาร้องไห้กันเมื่อวานนี้
อยู่กับวุ้นเส้นสายมันแล้วก็ตีเล็กสายมันค่ะพี่น้อง
รัฐบาลประกาศลดธงขึ้นเสา
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
และไอ้รองผู้บัญชาการคนนี้ไอ้นายพลเนี่ยที่พูดไปหัวเราะไปเนี่ย
หวัดดีอหย่างคักแน่แท้ สิพาไปเบิ่งน้ำพี่น้องสิพาไปอัปเดตอันอยู่อัน
จนถึงเวลานี้ คุณยังไม่ได้ออกมาขอโทษประชาชนเลย
นี่สะพานเทิงมูลอู้รถบักหลายเลยเดี๋ยวหมุนกล่องกันพี่น้อง
คุณก็ไม่ออกมาขอ เจ็ดเพราะคุณเป็นโฆษก
ฟ้ามืดแล้วตอนนี้
ได้รับมอบหมายให้มาชี้แจง
แข่งกับรถทหารนะ
เกี่ยวกับเรื่องการตายจำนวนเนี่ยแล้วคุณการกระทำเนี่ยคุณเป็นการปฏิบัติ
มอทอ
มทบยี่สิบหก
หน้าที่โดยไม่ชอบ
บอ
นะคุณพูดจาเนี่ยเยาะเย้ยไม่ได้เห็น
มณฑลทหารบก ที่ยี่สิบหก
ตี
เห็นความ
อืม
โอ้
ตายของประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
มีผัวเป็นทหารมันดีจั่งซี้นี่เอง
และควรจะให้ออกจากราชการแล้วเนี่ยแล้ว
เตรียมตัวที่แข่งกับรถทหารเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วคุณยังไม่ได้มาออกมาขอโทษประชาชน
<laughs> ตีเล็กบอกสิแข่งกับรถทหาร
เนี่ยนี่ก็ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
วันนี้ลุงตู่ส่งมทบยี่สิบหก
ภาพลักษณ์เสียคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่เป็นไรแต่มันคนแบบเนี้ย
นะครับมาประชันกับตีเล็กสายมันนะครับ
เพื่อบุญสิพาไปเบิ่งน้ำมูล
นิ้วไหนร้ายก็ตัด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 ทิ้งไปเลย
เบิ่งมุมสูง แต่ว่ารถเต็มทางเลยมันสิไปได้บ่ล่ะ
นะถึงแม้ตัดจนบ้วนจนไม่มีนิ้วเลยก็ต้องตัดไปคนแบบนี้ใช้ไม่ได้
แน่เบิ่งเดี๋ยวบุญสิซูมให้เบิ่งเด้อ
เมื่อวานหนุ่มกรรชัยก็พูดเรื่องนี้
นั่น รถเต็มเลย
นะหนุ่มกรรชัยก็พูดว่าเนี่ยโรงเรียนสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคนแบบนี้
เขาขึ้นไปเบิ่งน้ำก็บ่จัก
ใส่รถเต็ม
ระดับนายพลเนี่ย
นั่นเด้แนมไปอีหยังซั่น
มาให้สัมภาษณ์จำนวนศพ
โอ้ ยรถเขาจอดซื้อของ
แล้วก็พูดไปหัวเราะไปคิดยังไง
ติ <laughs>
นะถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถ้าฟังอยู่นะคุณลองคิดดูว่า
บอกให้มันตื่นเต้นเนาะอุ๊ย
คุณควรจะไล่มันออกจากราชการไหมคนแบบนี้
เจ้าของแหมเจ้าของดักคอเขาอ่ะ
เอาก็อี
มันควรจะเป็นตำรวจไหม
ก็เขาสิเว้าให้มันตื่นเต้น
ทำไมมีจิตใจอะไร ไม่ได้เป็นที่พึ่งของประชาชนเลย
โอ้ตายเลย บ่รับมุกเลยว่ะ
คนตายกันเยอะแยะเองพูดไปหัวเราะไปเองเป็นอะไรเองบ้า
ไปแล้ว
เห็นบ่เขาเฮ็ดตามระเบียบ
นะ
เอาก็ไฟเขียวแล้วเขาว่าได้พาไฟแดงไปได้เหรอ
มีปัญหาทางจิตไหม ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพาไอ้นายพลคนเนี้ย
ไสเขาจอดซื้อของอยู่ใด
นี่ล่ะแซวซาอยู่นี่
ไปโรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ย
พูนเขาแนมเห็นยอดอีหยังสักเขาว่าตะรถ
ไปตรวจที่ว่าเป็นโรคจิตอะไรหรือเปล่าอะไร
ยอดอยู่ค่ะ
ติ <laughs> โอ้ตาข่อยพี่น้อง เห็นยอดอยู่ข้าเป็นรถอีหลีเดี๋ยวบุญสายตาว่าดีเดี๋ยวนี้
เล่นอย่างเดียวไม่พอต้องดำเนินคดีมันด้วย
เจ้าของยังคิดแล้วล่ะเขาอยากเบิ่งข้างๆทาง
เนี่ยเอาไงคนแบบนี้มันทำงานได้อย่างไรแล้วถึงหน่วยงานตำรวจ
ให้เขาเก็บภาพแป๊บนึง ได้บ่ โอ้พี่น้องท่วมแล้วคันสุดท้ายจะเต็มแล้ว อืม ภาพมุมสูงได้ส่ำนี้ล่ะ <laughs> บ่ได้แท้เห็นยอดอยู่ข้าว่ามันรถเต็มถนนห่าแดกดากคนเอ้ยตาเนาะ ตานี่พ่อไปถิ่มแล้วตานี่บ่คือเลย
เข้าลอก แปลว่าอะไรก็ไม่รู้
ตาบ่คือยาย
เสื่อมทรามลงหมดยุคนี้นะครับนะ
อุ้ยตานี่นั่งเฮ็ดหยังนี่ บ่
นางเลี้ยงมา
หมาน้ำท่วม ข้างหน้าเฮานี่ล่ะพี่น้อง บ้านริมมูลนี่ถ้าเบิ่ง รอบสามมื้อติดต่อกันที่บุญมา
สวัสดีครับอยู่กับผมตีเล็กสายมันครับ
แต่เขาเจ้าว่ามื้อนี้น้ำขึ้นแรงแต่ว่าสิพาไปเบิ่ง
เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตสถานการณ์พยัคฆภูมิพิสัยครับ นี่ครับข้ามสะพานแม่น้ำมูล เมื่อวานนี้ไม่มีนะเมื่อวานนี้น้ำไม่ขึ้นถึงนู่น นี่ครับ น้ำมันอยู่ตรงนี้เริ่มขยับมาเรื่อยๆครับน้ำท่วมลดความเร็ว
รถติดแล้วบัดนี้ อู
การจราจร้นี่ค่อนข้างติดขัดเลยครับ
ทะเลสาบ
เบี่ยงดูนิดนึงโอ้โหรถติดเต็มเลยครับ
ขึ้นสูงกว่าเมื่อวานอีกอะ
จุดนี้ครับหน้าบ้านสวนริมมูล คือเลนซ้ายเนี่ยเลน ฝั่งแม่น้ำมูล
อืม
เลนขาเข้าเพชรบุรี หรือว่า
มื้อนี้ขึ้นแรง
ไปพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ยครับ
มื้อนี้ขึ้นแรงกว่ามื้อวาน
ร่วมครับ รถใหญ่น้ำครับ
ว้าย
ไปแล้ว
คันมอไซค์ขี่ไกลนี่ซวยเลย เพิ่นฟ้าว เพิ่นฟ้าว เพิ่นไปก่อน โอ้ เสาหลักกิโลใกล้จะมิดแล้ว โอ้แม่นเสาลาย
หน้าบ้านสวนริมมูล ที่สูงที่สุดก็คือจุดที่อยู่ติดกับเกาะกลางถนนนี่แหละครับ
ป๊าด ขึ้นฮอดป้ายอะ
เป็นน้ำมูลนะครับน้ำมูล
โอ้ มันขึ้นฮอดทางเทิงแล้ว
คันหน้านี่สงสัยไปลุยน้ำมาหลายที่แน่นอนกระบะตู้ทึบ ป้ายทะเบียนหลุดหายครับ ใช้ปากกาเมจิกเขียนเอาไว้ ขึ้นถึงประตูรถเจ้าพารวยผมแล้ว
ถึงประตูเลย
มอเตอร์ไซค์นะครับ ดูแล้วนี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไม่ได้แล้ว
ขึ้นสูงคักพี่น้อง ย้าน ลิโตนรถเก๋ง รถเก๋งคันเครื่องบ่ดีแหน่ก็ไปทางเขาเดะเนี่ย อืม ล้นแล้ว
นี่ครับข้างหน้านี้ก็จะเป็นให้รถวิ่งสวนเลนครับ มอเตอร์ไซค์ล้มหลายคันแล้วครับ อยู่จุดนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ย เนี่ยก่อนถึงปั๊มบางจาก ก็คือขาดไปแล้วครึ่งเลน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาลงไปดูอีกถ้ามีที่จอดรถนะครับ เนี่ยกระแสน้ำไหลแรงมาก จุดนี้จะกลายเป็นจุดที่น้ำไหลพาดผ่าน เพราะว่าจุดยูเทิร์นเนี่ยจะไม่มี เกาะ กั้น เนี่ยเมื่อวานเลน เลนขวานะครับเลนขาเข้าสตึกขาเข้าบุรีรัมย์เนี่ยน้ำนะครับจุดนี้ วันนี้ น้ำทั่วแล้ว
ไปได้บ่น้อผู้สาว
น้ำ
ทางออกทางออก
กรมทางหลวงครับ
มีถนนขาด
นี่หน้าปั๊มอังคา นี่ครับหน้าปั๊มปตทครับ
ปั๊ม ปอ ตอ ทอก็ท่วมแล้ว
ปตทนี่เงียบเลย รถเล็ก
เข้าบ่ได้
รถน้อยนี่ไม่สามารถ
ขึ้นไปฮอดทางเทิง
เข้าไปในเติมน้ำมันได้นะครับ มันจะเป็นจุดที่น้ำไหลพัดผ่านนะครับ
อืมน้ำบักหลาย
เพราะว่าเป็นจุดยูเทิร์น
โอ้ ล้น มื้อวานบ่ทันได้ล้นฟุตบาทเดะ มื้อนี้ล้นแล้ว มื้อวานนี้สิอยู่ฝั่งนั้น แต่อันนี้ไหลมาเลย
เลี่ยงเมืองไปไม่ได้นะครับถ้ามีเรือก็ไปได้ครับถ้ามีรถจบครับ เดี๋ยวตรงนี้
ขึ้นฮอดหน้าเกษตรพัฒนาแล้ว
มันก็จะไปตัดเข้าเลนด้านหน้า
ตอนนั้นทันได้ขึ้นเดะ ตอนนี้รู้สึกว่า
ตัดเข้า ด้านหน้า
โอเคพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บริเวณหน้าปั๊ม